สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ FC มาจากแดนไกลนะคะ คุณแม่มานะคะ คุณแม่สร้อย คุณแม่สังวานมาถึงแล้วนะคะ มาพักอยู่ธิดาเศรษฐี ศาลาเศรษฐีนะคะ ตอนนี้ได้รับ นี่นะ FC ก็ได้อยู่ศาลา ธิดาเศรษฐีของเราแล้วนะคะ FC มาต่างแดนนะคะต้อนรับแขกแล้วนะคะ ได้แขกนั่งแล้วนะคะ คุณธิดาเศรษฐีนะคะ ตอนนี้ แขกก็มาจากแดนไกลก็ได้นั่งแล้วนะ คุณแม่สร้อยสังวานนะคะ นี่นะคะ ก็พากันทานข้าวแล้วก็มีไก่ย่างนะคะ แล้วมีไข่ปิ้งนะคะ มาจากพังโคนนะคะ อันนี้ก็ ช่างก็พักทานข้าวนะคะ อันนี้ช่างมาทำงานก็มาพักทานข้าวอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีหลายที่เลยค่ะ อันนี้ก็มีคนนั่งนะคะ ก็ดีใจนะคะศาลามีคนได้นั่งแล้วนะคะ คุณธิดาเศรษฐีคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะคะ มาถึงก็หิวข้าวกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็กินข้าวกันนะคะ อยู่ศาลาธิดาเศรษฐีนะคะนี่ของคุณยูโรนะคะธิดาเศรษฐีนะคะ
นะครับ ครับ
Yeah, I suppose. I think so. She's looking around the area.